สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราว จากนักเขียนชื่อคุณนนที สศิวิมล นำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง สถานีห้ามจอด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ นานครั้งผมจึงมีโอกาสขึ้นรถไฟสักครั้ง ครั้งนี้เป็นการเดินทางจากน้ำตกไทรโยคกาญจนบุรีกลับเข้ากรุงเทพ ขาไปผมโดยสารรถตู้แต่ขากลับโด่งเพื่อนเจ้าถิ่นอยากติดตามมาเที่ยวด้วยจึงเสนอให้เรานั่งรถไฟฟรีกลับกัน นายไม่รีบใช่ไหม โด่งถามขึ้นขณะที่รถไฟยังจอดที่สถานีน้ำตกหลังเลยเวลารถออกมาแล้วครึ่งชั่วโมง เออ ผมตอบแล้วหัวเราะฉันรู้จักรถไฟไทยหน้าถ้ารีบคงไม่กล้าขึ้นหรอก จริงอยู่ที่เราไม่รีบแต่เกือบชั่วโมงแล้วรถไฟยังไม่ออกจึงรู้สึกสงสัย เราขึ้นรถไฟกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นเพราะเวลารถไฟออกคือหกโมงตรงแต่นี่จะทุ่มแล้ว ในขณะที่ผมกำลังชั่งใจว่าจะชวนเพื่อนเปลี่ยนไปนั่งรถตู้หรือถ้ากลับไม่ทันจริงๆก็นอนบ้านเพื่อนอีกสักคืนก็ได้ ก็พอดีรถไฟเริ่มเคลื่อนขบวนออกจากชานชาลาท่ามกลางความโล่งใจของผู้โดยสารทุกคน สิ่งที่น่าเสียดายคือเราผ่านสถานีถ้ำกระแสบนทางรถไฟสายมรณะซึ่งเป็นจุดหลักของอันซีนไทยแลนด์ เพราะมีความสวยงามมากด้านหนึ่งเป็นหน้าผาสูงชันอีกด้านตัดเป็นเหวลึกที่เบื้องล่างเป็นแม่น้ำแควน้อย ทางรถไฟโค้งเป็นมุมที่ลงตัวนับเป็นมุมเรียกตากล้องที่สวยสุดๆแต่ตอนนี้ดันเป็นเวลาสองทุ่มแล้ว สองข้างทางมืดตื้ออดดูวิวใดๆทั้งสิ้นทำเอาผมเซ็ง โด่งหัวเราะผมและปลอบว่า เดี๋ยวพอรถไฟแล่นเข้าตัวจังหวัดจะมีช่วงข้ามแม่น้ำที่ด้านล่างเป็นเรือนแพประดับไฟสวยๆพอชดเชยกันได้ ผมก็พยักหน้าเออไป รถไฟไทยยังคงรักษาเอกลักษณ์ได้ดีเยี่ยมจากไทรโยคมาสถานีตัวจังหวัดใช้เวลาเดินทางกว่าสามชั่วโมง แต่ยังไม่ถึงเพราะหยุดเป็นระยะด้วยเหตุผลใดก็ไม่แจ้ง ส่วนโด่งหลับไปสามงีบแล้ว ผมนั่งเบื่อไปอีกสักครู่รถไฟก็ค่อยๆชะลอหยุดอีก จู่ๆโด่งก็สะดุ้งตื่นมามองซ้ายมองขวาแล้วก็ทำหน้าเลิ่กลั่ก พร้อมกับผู้โดยสารหลายคนที่มีท่าทางกระวนกระวาย ผมเลยพลอยตกใจไปด้วย แถวนี้มีอะไรเหรอผมกระซิบถามเพื่อน โด่งหน้าตาตื่นยิ่งกว่านั้นอีกใครเขาก็รู้กันทั้งนั้นและว่าสถานีนี้ห้ามจอดไม่มีรถไฟขบวนไหนจอดที่นี่มานานแล้ว ผมขมวดคิ้วอะไรจะขนาดนั้นสถานีรถไฟที่เลิกใช้แล้วมีตั้งมากมายก็แค่ความเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย ผมชะโงกหน้าออกไปที่หัวขบวนไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารถไฟหยุดทำไมน่าจะเป็นเหตุขัดข้องบางอย่าง ในขณะที่ส่วนท้ายขบวนอยู่ระหว่างชานชานชาลาของสถานีเก่าแห่งหนึ่ง ที่สภาพรกร้างแต่ก็ยังมีดวงไฟให้ความสว่างอายุดวงหนึ่ง โด่งเริ่มเล่าสถานีนี้เมื่อหลายปีก่อนเคยมีหญิงสาวคนหนึ่งมายืนรอแฟนจนดึกดื่นทุกวันแต่ผู้ชายไม่เคยกลับมาตามที่สัญญากับเธอไว้ หญิงสาวจึงต้องรอเก้อแต่เธอยังหวังว่าแฟนจะกลับมาตามสัญญาจนคืนหนึ่งเธอเกิดอุบัติเหตุถูกรถไฟทับร่างเสียชีวิต ผมฟังแล้วทั้งเศร้าทั้งหลอนทางการก็เลยยกเลิกจอดที่สถานีนี้ใช่ไหม เพื่อนมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวงใช่ แต่หลังจากที่หญิงสาวคนนั้นเสียชีวิตไปไม่นานรถไฟที่มาจอดสถานีนี้หลายขบวนจะมีผู้โดยสารเห็นผู้หญิงมายืนรอรถไฟคนเดียว พอรถจอดเธอก็เดินขึ้นมาบนรถไฟแล้วรถขบวนนั้น ก็จะเกิดอุบัติเหตุทุกครั้ง ตกรางบ้างชนรถไฟขบวนอื่นตรงทางข้ามรางรถไฟบ้าง เหมือนวิญญาณของเธออยากจะแก้แค้นโลกอย่างนั้นแหละ หลังจากนั้นมา ที่นี่จึงกลายเป็นสถานีห้ามจอดเด็ดขาดแม้แต่เวลาที่รถไฟแล่นผ่าน ชาวบ้านที่นี่ก็บอกกันว่าอย่าหันไปมองที่สถานีเพราะถ้าเจอเธอเมื่อไหร่ซวยแน่ๆผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง นายอำฉันแงแงจะหลอกให้กลัวผีใช่ไหมล่ะ ผมว่าพลางชะโงกดูที่ชานชาลาแล้วก็ขนลุกซู่เมื่อเห็นหญิงสาวคนหนึ่งผมยาวสยายยืนนิ่งอยู่ใกล้ประตูท้ายขบวน โดงเห็นอาการผมจึงรีบพูด นายเห็นอะไรใช่ไหมอย่าเพิ่งเล่านะเงียบไว้ก่อนฉันกลัว หลังจากนั้นรถไฟก็เริ่มเคลื่อนขบวนยิ่งห่างสถานีนั้นมาไกลเท่าไหร่ผมยิ่งรู้สึกโล่งใจมากเท่านั้น แต่แล้วหางตาก็สังเกตเห็นหญิงสาวสวย น่ารักคนหนึ่งเดินจากโบกี้หน้ามานั่งลงตรงด้านหลังของโด่ง เธอหันหน้ามาทางผมหน้าตาเธอจิ้มลิ้มไม่เบา แม้มองผ่านแสงไฟเรืองอ่อนบนรถไฟ ผมยิ้มให้และก้มหัวทักทายแต่เธอกลับเบือนหน้าออกไปทางหน้าต่างด้วยใบหน้าเรียบเฉย ผมชะโงกกระซิบโด่งผู้หญิงที่นั่งข้างหลังนายน่าน่ารักมากๆเลยสงสัยเพิ่งขึ้นมาใหม่ โด่งขมวดคิ้วจากสถานีเมื่อกี้เนี่ยนะโด่งหน้าซีดเผือด ใช่ผู้หญิงอายุสักยี่สิบปีผมยาวใส่เสื้อแขนกุดหน้ามวยๆตัวเล็กหรือเปล่า เออตรงแป๊ะเลยผมแปลกใจนายยังไม่ได้หันไปดูเลยรู้ได้ไงกัน คราวนี้โด่งนั่งคอแข็งทำท่าเหมือนจะร้องไห้ ซวยแล้วเรารีบลงรถไฟที่สถานีหน้ากันเถอะ ผมแอบชำเลืองมองใบหน้าซีดเซียวของเธอจากด้านหน้าเพื่อนเพิ่งสังเกตว่าปากเธอเขียว ที่สำคัญผมเธอปล่อยยาวสยายแต่ลมจากหน้าต่างแรงขนาดนี้ทำไมไม่มีผมเส้นไหนกระดิกเลย ผมใจหายวาบมือเย็นขึ้นมาทันที หันไปพยักหน้ากับโด่งพลางรีบรวบสัมภาระพร้อมโดดลงทันทีที่รถจอดที่สถานีถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องโหลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ